มาถึงเขื่อนแล้วครับผม ทานข้าวครับ เดี๋ยวนั่งชิวท้ายรถ ทานข้าวทานข้าว ยังไม่ได้ฝ่ากินเลย ใส่ในตู้เย็นจนจนลืมมาท่าน แล้วก็แกง แกงก็นะผมซื้อแกงปลากระเบนมา อาทิตย์แล้วเดี๋ยวอุ่นกิน เวน <laughs> เวนตัวเองนะซื้อใส่ตู้เย็นแล้วก็ไม่ได้เปิดดู แล้วว่าเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินก็ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยแตง ต้องกินแล้วนะเอาออกมาตู้เย็นเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย น่าจะ เปียประน่าดู โอ้โหไม่เปียประเลย เขาบอกว่าไส้ของเขากลวงกลวงไงไม่รู้ไส้แตกอะไรสักอย่าง นะที่ร้าน อ๋อไส้แตกอย่างนี้เอง เขาบอกว่าไส้แตกคือไส้มัน แตกนี่อาทิตย์นึงนะยังสดอยู่เย็นอยู่ฮะ เขากินชิ้นใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ร้านเขาบอกไส้แตกผมว่าไม่เป็นไรผมซื้อไปกินไม่ได้ซื้อเขาก็บอกนะครับไม่ใช่ว่าขายร้านค้าไปที่เขาไปผ่าขายเนี่ยมันผ่าออกมาไม่สวยแต่ว่าไส้แตกเนี่ยมันแตกจริงๆนี่ผมซื้อมาอาทิตย์นึงนะ อาทิตย์นึงเลยนะฮะนี่ใส่ตู้เย็นอยู่ผมชอบอะไส้แตกเนี้ย ถ้าซื้อมาทานนะมันเป็น เป็นทรายอะ อืม หวานมาก ผมใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งอาทิตย์จริงๆบอกนะ เมื่ออาทิตย์แล้วอ่ะ มันผ่านไปอาทิตย์ละ หวานหวาน เต็มเลย อืม อืม อร่อย โอเคมากเลย มันสดด้วย บ่ายนี้ฝนอาจจะตก มีเมฆมาก ฝนอาจจะตก นะฮะเขื่อนข้างบนคือ ผมอยู่ใต้สันเขื่อน แดดร่มลมตกเพราะมีเมฆมากครับ โอ้ไหนจะตก สเก็ตบอร์ดไฟฟ้า จะตกกับคน อยู่กับความฟินของแต่ละคนนะชอบแบบไหนจัดไปครับผม อืม แตงอร่อย นี่ลมก็เนี่ย อุ่นตัวนี้ วันนี้ซื้อข้าวมาสองถุง อืม หอยลายหนึ่งหอยลายเดี๋ยวไม่ต้องใส่ขี้เกียจล้างจาน ต้ม ต้มหนึ่งครับ ต้มปลาอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จักปลา อยากกินน้ำปลาซุปร้อนๆ อืม วันนี้ต้องกินได้หมดอ่ะ หมดอยู่แล้ว เอาปรุงกลางเลย มากินข้าวเรื่อยๆชิวๆว่างรอเวลา ลมพัดดีฮะลมพัดดี อืม ทางน้ำรถ จะกินเนี่ย รสชาติยังเค็มอยู่ แต่ถ้า คุณอุ่นหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมันมันไม่อร่อยเท่าเท่าครั้งแรกละ หอมมาก แกงพริกใส่ใบลานะครับแล้วก็เบนเนี่ยอร่อย อืมใช้ได้เลย สายชอบน้ำ เกม อร่อย กระเบนเนื้อนุ่ม ก็บอกไงสายแล้วคนชอบกระเบน ใช่คนชอบกินนะมันก็โอเค อืมกระดูกอ่อน อืม แกมาชอบกินนี่คือ แต่ผมไม่ชอบกิน เนื้อเขาแบบเนื้อนุ่มแล้วก็ดูอ่อนๆละปะกับปลากระเบนต้มซุปไม่ได้เลย โอ้ย <laughs> น้ำร้อน ไม่เปิดไฟเบาๆแล้วนะ แดดจ้าท้าลมแรง <laughs> เมื่อกี้เมฆเยอะครับตอนนี้ฟ้าเห็นไหม อากาศเอาแน่นอนไม่ได้ตอนนี้สี่โมงสี่โมงยี่สิบนะเดี๋ยวดูอากาศเมื่อกี้เมฆครึ้ม ตอนนี้ฟ้าฝั่งนี้สีฟ้าเมฆน้อย เมฆก้อนใหญ่ๆหายไปหมดแล้วครับนนนนนสลายสายโจไป แสงแดดมาแทนเมื่อกี้นั่งตรงนี้ ดีนะ ประมาณสี่โมงห้าโมงลมพัดดีครับ กินอิ่มแล้วครับผม ล้างถ้วย สไลด์ต้องมีติดนะครับผม ข่าว ข่าวปลาปลาข่าวฮะ สไลด์ต้องมีติด ล้างปั๊มเก็บสบายเนี่ยฮะต่อสายน้ำเมื่อกี้ต่อสายน้ำมาเก็บแล้วสายน้ำ <laughs> น้ำอยู่ในนี้นั่งกินแตงโมต่อ ลมพัดดีครับพอแดดมาลมมา เหมือนอากาศมันมันวิ่งอยู่นะครับยิ่งพอมีแดดก็มีเรื่องของลม แต่ยังโอเคอยู่ พออิ่มแล้วไงท่าน มันจะหลับสิ ผมพอกินอิ่มผมก็ไม่เดินทางไกลโดยหลักๆนะ เนี่ย เดี๋ยวงีบ <laughs> จริงผมผมจะงีบอยู่ทุกครั้งแล้วมาเที่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ กินของพักก็ งีบหลับ อืม อืม หวาน แตงโมหวานจริงครับ หวานแบบ มันก็เป็นแตงโมหวานเนี่ยนะแต่ว่า แต่มันมันจะหวานพิเศษหน่อยนะผมวันเนี้ย ผมซื้อมา ทิ้งไว้ในตู้เย็น อันสดอยู่นะฮะ หวานมากอ่ะ หวานเลยอ่ะ แตงโมอะไรไม่รู้ อืม หวานหวาน ไม่ได้ทานน้ำทานแตงโมแทนน้ำ ลมพัดดีๆ พื้นที่มีสูงมีต่ำ มีความสุข ให้ก็นั่งรอเวลาอย่างนี้นะเป็น รอเรื่อยครับเดี๋ยวไปส่งลูกทีเดียว ไม่เข้าห้องอ่ะเดี๋ยวไปรับลูก มุ่งหน้าไปส่งเดี๋ยวออกจากลูกก็ไปเนี่ยไปรับลูกที่บ้านอีกสัก ห่างจากนี้สักสามกิโล รับลูกแล้วพาส่งสนามบิน แล้วกลับ มองต้นไม้อยู่ข้างล่าง ข้างบนก็รถวิ่งทั่วไป ช่วงแดดร่มลมตกใกล้ๆสี่โมงห้าโมงก็ ลมพัด ฟิน สายออกกำลังกายสายอะไรก็ นะสายเที่ยวสายขับรถเล่นเขาก็มาเยอะ ผม สาย ธรรมชาติกับกิจกรรมกิจกรรมคือไปทำนู่นทำนี่ ธรรมชาติผมก็คือเนี่ยนั่ง ใครสายธรรมชาติก็รู้นะ ได้นั่งมองวิว รับลมเย็นๆ ได้นั่งมองอ่ะ ไปถีคนขับรถไปมา กินอิ่มนั่งมอง เสพธรรมชาติ โอ้ยมีความสุข คลิปอื่นเดินทางไปต่อ จะหกโมงแล้วครับผม เปิดกล่องกันหน่อย นั่งดูโน่นดูนี่เพลิน ซื้อกล่องเครื่องมือมากล่องหนึ่งว่าจะมาใส่ นี่เลย เอามาใส่อุปกรณ์ต่างๆนะท่านนะ ก็หลายๆอย่างนะผมมีพวกโน้ตพวกโน้ตในต่างๆเนี่ยอยู่เป็นไม่เป็นที่เป็นทาง มันเป็นกล่อง นี่เลยเป็นอย่างนี้นะครับ มันน่าจะใส่พวกน็อตต่างๆนะผมต้องการกล่องใส่พวกน็อต ดีไหม อืม มีช่องให้ใส่น็อตใส่ เพราะว่าใส่เครื่องมือแบบชิ้นไม่ใหญ่ได้เยอะนะใส่น็อต อ๋อมันมีตัว ตัวนี้มาให้ด้วย คือสามารถ จะแยกเป็นช่องใหญ่ หรือ จะใส่เป็นช่องย่อย กี่อันนะฮะ แยกเป็นช่องใหญ่หรือใส่เป็นช่องย่อย เหมาะสำหรับคนมีน็อตอะไร ของผมมันน็อตกระจัดกระจายนะถามว่าแยกเป็นสัดเป็นส่วนไหมไม่ แต่ก็ผมซื้อมาเน้นพวกน็อตพวกอะไรนี่แหละ จะใช้ก็อ่ะเอาหยิบหยิบใช้เลย แต่จริงๆแล้วตัวของน็อตพวกนี้ สมควรจะแยกนะมันจะได้หาง่ายขึ้น น็อตเล็กน็อตน้อยพวกเนี้ย น็อตหัว น็อตหัวเจาะกับน็อตธรรมดา แล้วหยิบมันจะได้มีทางเลือก ทำไมไม่ไว้ในนี้เป็นไปได้ในในโซนในโซนของกล่องเนี่ยคุณไว้พวกเครื่องมือ หัวมันดีกว่ามันจะได้หาง่าย อ่าตัวนี้ได้ ในตอนนี้แยกง่ายๆก่อนนะครับ เนี่ยไว้พวกเครื่องมืออย่างนี้สำหรับในกล่องตรงนี้ดีกว่าใช่ไหมเอาจริงนะ เวลาคิดจะใช้หาไม่ได้ <laughs> เลยต้องทำเนี่ยพยายามซื้อกล่องมาทำ เดี๋ยวจะแยก หมดละ เอาจากข้างใน ได้ไปไปแย่ง เอาจริงนะฮะตอนนี้คือมันใส่กันกระจัดกระจายแต่ไม่หมดผมใส่สารพัดแหละคือเอาที่ใช้ได้ก็ใช้ไป เนี่ยตอนนี้จะได้เอามาไว้ในในโซนของ พอเลื้อทักทีก็เนี่ยหัวได้มาไว้ในส่วนของ ของสว่าน ไม่ใช่เป็นสัดเป็นส่วนอะไรหรอกเพื่อจะได้ หาง่ายขึ้น ดอก นะใส่ไป ดอกใส่ไปใส่ได้ครับ ชุดนี้เดี๋ยวใส่ น็อตตัวยาว นี่สกรูใส่ไป ส่วนตัวนี้ ใส่ไปได้เหมือนกัน เลือกใส่นี่อยู่ในถุงอะเดี๋ยวเลือกใส่ ในนี้ให้หมดดีกว่า มันมีพวกซัมซิงด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องทิ้งบ้างบางอย่าง สรุปแล้วก็ หลายอย่างอยู่นะ ยาว ใส่เล็กใส่นี้ โอเค ดีครับดี <laughs> ถามว่า มันก็ต้องการซื้อมาแยกตัวนี้เลยฮะเพราะว่าเป็นกล่องเก็บเครื่องมือแบบ เก็บอะไรผมว่าไว้เก็บพวกอ่านี่ฮะอุปกรณ์เล็กๆมันก็ได้แยกมาชัดเจน นี่ จากเป็นถุงเป็นถุงที่อยู่ใน ผมก็ได้แยกน็อตแบบง่ายๆอย่างน้อยผมไม่ต้องรื้อหาแบบ ยากๆเนาะ น็อตสกรูเพราะว่าเดี๋ยว บางทีก็ซื้อใหม่ก็จะมาเก็บในกล่องนี้ กล่องที่เป็นของเขาถามว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องแล้วจะมีตัวสวมที่แยกคนสามารถแยกช่องถอดออกมาเป็นมันรวมได้แต่ก็แยกไว้อย่างเงี้ยดีเดี๋ยวผมดูก่อนว่าถ้าล็อกแล้วมันจะโอเคไหม เอานะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในทรงนั้นตลอด เนี่ยฮะมันเต็ม หกไหมล่ะ ถ้าปิดฝาดีๆแล้วผมว่ามันก็โอเคนะไม่รู้ไปผสมกันหรือเปล่า อ่ะ โอเคอยู่นะ อ่ะขยอขยอขยอ เนี่ยเห็นมุมบนไง เพราะส่วนมากเวลาอยู่ในรถเราก็อาจจะมียกไป คว่ำ หงายพลิกคว่ำพลิกหงาย แต่สุดท้ายแล้วก็ มาดูกัน มันก็ยังอยู่ดี <laughs> ขอให้ล็อกฝาให้ดี นะโอเค อืม มันจะพลิกคว่ำพลิกหงายยังไงมันก็ล็อกล็อกไว้ดีๆสุดท้ายแล้ว ดีเลยฮะตัวนี้ เพราะผมว่ามีปัญหาเรื่องของไอ้น็อตต่างๆเนี่ยคือผมไม่มีที่เก็บแล้วก็ผมไปใส่ในกล่องโน้นกล่องนี้แล้วก็เนี่ยเก็บไว้พวกนี้พวกนี้บ้างซื้อมาบางทีซื้อมาเหลือก็เก็บ คืนนี้เน้นเป็นกล่องน็อต อืม หนึ่งกล่องแป๊ก แป๊ก สอง กล่องสว่านผมตรงนี้เน้นเป็นพวกดอกเจาะต่างๆ เจาะเจาะดอกหมุนประเภทต่างๆ เจาะเจาะดอกมูลประเภทต่างๆอืม กล่องเข้าไป กล่องนี้เน้นเป็น กล่องเครื่องมือ โอ้ยังเหลือตัวหนึ่ง เก็บให้หมดครับบางที ตอนนี้ไม่ได้ใช้หรอกแต่สักพักนึงมันต้องใช้ <laughs> ดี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  อันนี้เน้นเป็นกล่องเครื่องมือ เครื่องมือหนัก น็อตเล็กๆออกไปหมด นะเน้นเป็นกล่องเครื่องมือหนัก นะชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เครื่องมือหนักเครื่องมือที่ใช้แล้วไม่ใช่เครื่องมือหนักเลยหรอกมันจะได้ไม่เกะกะมาก บางทีเล็กน้อยบางทีเหลือก็เก็บใส่ไว้ได้ ของที่ซื้อส่วนมากก็จะเป็นของที่ซื้อมาใช้จริงๆหนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้เป็นกล่องสำรองเป็นกล่องถังเกต มันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นพวกสายไฟเดี๋ยวผมต้องซื้อแบบกล่องเปล่า แบบนี้อีกสักกล่องนึง ให้มันดู จะดูที่มัดทะแมงขึ้นคล้ายๆอย่างเงี้ย มันไม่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 เป็นพิเศษนะครับพวกเนี้ยหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องคือซ้อน มันจะอยู่หลังคนขับอะ ทำไมไว้ตรงนี้ ผมชอบอะ <laughs> ไม่หรอกมันเป็นบริเวณที่ผมไม่ได้ใช้นั่งแล้วก็ผมไว้แล้วมันมันล็อกได้ดีตรงนี้คือ เนี่ยมันจะผนึกอยู่ข้างใน เพื่อนจะนึกออกไหมล่ะ บางทีผนึกอุปกรณ์ที่ผมใช้งานอะ มีสาย ดี ไอ วาย คนหนึ่ง มันจะต้องซ่อมต้องไว้บำรุงรักษาใช้ดูแล มันก็ต้องมีของพวกนี้อยู่ โอเค ฝนจะตกแล้วครับตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งเยอะเลยชั่วโมง เดี๋ยวไปรับลูกครับผม เย็นแล้วพอดีเลย นี่เอาขยะไปทิ้งแล้วไปรับลูกครับผม เดี๋ยวเจอกัน